สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์เกี่ยวกับตรีโกณมิติกันอีกโจทย์หนึ่งนะครับผม ตามลักษณะโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่า2ไซน์กำลัง2 60นะครับ คูณด้วย tan 5 องศาบวกกับ tan 85 องศา แล้วก็มาลบด้วย 12ไซน์70 จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลย โอเคสะกดผิดซะละ โอเค นะครับปึ๊บแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูต้องทบทวนตรงนี้ก่อน เรายังพอจำได้ไหมเอ่ย ว่าถ้าเกิดคุณมี 2 มุมนะครับ ให้เป็นมุม A บวกกับมุม B นะครับ มีค่าเท่ากับ 90 องศา เราจะได้ว่า ไซน์ของมุม1นะฮะ จะเท่ากับ cos ของอีกมุม1นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ cos ของมุม A ก็จะเท่ากับไซน์ของมุม B ด้วยเช่นเดียวกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มมาเปลี่ยนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจากโจทย์ครูทำเลยนะ โจทย์จากตรงนี้ขี้เกียจลอก ทำต่อไปเลยเนาะ เท่ากับเท่าไหร่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าไซน์60นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เรารู้อยู่แล้วเนาะ รูท3ส่วนด้วย2โอเค แล้วโจทย์มันยกกำลัง2ได้ครับ จากนั้นคูณด้วย tan 5 องศา tan นี่ครูไม่ชอบเลย เปลี่ยนเป็นรูปแบบเบสิกก่อนก็คือ tan มีค่าเท่ากับไซน์ส่วนด้วย cos นะครับได้ไปบวกกับ tan 85 ก็คือไซน์ของ 85 องศาส่วนด้วย cos ของ 85 องศาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ลบด้วย 12 ไซน์70 องศา จากนั้น ไอตัวนี้ก่อน นี่ไอตัวนี้ปรากฏว่ามันยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่รูท3ส่วน2ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ3ส่วน4แล้วครูเอา2เข้าไปคูณเลยเนาะ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ เป็น3ส่วน2เนาะ เรียบร้อยจากนั้นครูจะเริ่มเปลี่ยนละ ทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้ค่ามุมของเนี่ย85 องศาเนี่ย85 มันบวกกับ 5 องศา มันถึงจะได้ 90 องศา ถูกไหม เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนเป็นมุม 5 องศา เราจะเริ่มเห็นว่ามันคล้ายกับตรงนี้ คล้ายกับตรงนี้ละ นี่ ขณะเดียวกันตัวนี้ ไซน์70 มันก็ต้องได้กับอะไร เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ได้ครับ เป็น cos 20 องศา ถูกไหมครูจะเปลี่ยนให้หมดเลยเนาะลอกไป อันนี้ 5 องศา เวลาเราทำเนี่ยทำให้เป็นมุมที่น้อย แล้วเราจะเริ่มมองอะไรได้เห็นมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จากไซน์85 ก็เปลี่ยนเป็น cos 5 องศา cos 85 ก็คือไซน์ของ 5 องศา ลบด้วย 12 คูณกับ cos 20 องศา จากนั้น ค่อยๆทำตามรูปแบบหลักทางคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆ ตัวในวงเล็บเนี่ยนะฮะ ครูก็จะจัดการโดยการทำตัวส่วน เขาเรียกคอรนอของตัวส่วน มันก็ได้จริงๆมันคือ cos 5 องศาคูณไซน์5องศา แต่สมบัติการคูณสลับที่ได้เนาะ ครูก็จัดรูปใหม่ให้มันคุ้นเคย กลายเป็นไซน์5องศาคูณกับ cos 5 องศาที่ตัวส่วน ขณะเดียวกันตัวเศษ ตัวนี้ตัวข้างบนก็จะกลายเป็น ไซน์คูณไซน์5องศาคูณกับไซน์5องศา ก็คือไซน์กำลังสองของ5องศานั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น cos กำลังสองของ5องศาด้วย บางคนเริ่มเห็นแล้วนะ มันคืออะไรนะครับตัวนี้เราก็ลอกไปก่อน นี่ ปุ๊บ มันได้อะไรล่ะ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 1 นั่นเองเนาะ ทีนี้ครูก็จะเริ่มเอาตัวเลขตรงนี้เข้าไปคูณเลย ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 3 ส่วน 2 ไซน์5องศาคูณกับ cos 5 องศา ลบด้วยลอกไป 12 cos 20 องศา เรายังไม่เห็นรูปแบบเลย ถูกไหม ของไอตัว cos 20 องศาเนี่ย แต่ก็ทำไปก่อน เดี๋ยวเพื่อจะเห็นตอนหลัง นะครับ ทีนี้ไอตัวข้างล่างเนี่ย ไอตัวเศษเนี่ย เรามีสมบัติหนึ่ง ถูกไหม ก็คือไซน์ของ 2 เท่า ปุ๊บ ไซน์2เท่า ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2 ไซน์ a cos a ถูกปะ นี่ไง เช่นเดียวกัน ครูก็ถอดรูปคืนเลย เพราะฉะนั้นมันคือ 2 เท่าของไอ้5องศานั่นเอง กลายเป็น 3 ส่วนด้วย ไซน์10 องศา ลบด้วย 12 cos 20 องศา จากนั้นครูก็เริ่มลุยต่อ เฮ้ยไม่มันเลย เราทำตัว ส่วนให้มันเท่ากันไปเลย ฝั่งนี้ด้วยเนาะ ก็จะกลายเป็น cos 20 องศาคูณกับไซน์10 องศา ส่วนทั้งหมดละคราวนี้ ส่วนทั้งหมดด้วยไซน์10 องศานั่นเอง มาถึงตรงนี้สมบัติตรงนี้นะครับ มันจะมีสมบัติ เกี่ยวกับค่าของ cos sin อยู่นะฮะ ก็คือรูปแบบก็จะได้ว่าไง 2 cos a sin b เขาเรียกอะไรผลคูณ ถูกไหมสูตรผลคูณ ก็จะมีค่าเท่ากับ sin ของ มุมบวกกัน ลบออกด้วย sin ของ มุมลบกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันคูณแล้วเราเห็นว่าสมบัติการคูณเนี่ยมันสลับที่ได้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นส่วนใหญ่แล้วครูจะเน้นตัวนี้เป็นมุมที่มากกว่า มุมนี้ งั้นครูสรุปง่ายๆคือว่าครูจะเอามุมมากเนี่ยไว้ทางด้านขึ้นก่อน มุมมากกว่าไว้ขึ้นก่อน ก็เช่นเดียวกันนี่20 องศา อันนี้ 10 องศา โอเค ตามสูตรเรียบร้อยเป๊ะๆอ้าว เดี๋ยวจัดรูปแป๊บนึง ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ นี่ เนื่องจากไอ้12นี่ครูก็ดึง 2 เข้ามาก่อน ก็เป็น cos 20 องศา ถูกไหม คูณกับ sin 10 องศา เดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้ไอ้ตรงนี้ละโอเค เขียนตัวส่วนไป ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ sin 10 องศา 3ลบกับ6คูณกับปึ๊บปึ๊บเข้าไปอ้าวเริ่มเลยไซน์ของมุมบวกกัน ก็จะกลายเป็นไซน์ของ20บวกกับ10ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย30องศา และลบด้วยไซน์เอามาลบกัน20ลบกับ10ก็ได้10องศาถูกไหมเดิมใส่ไป แล้วก็ส่วนด้วยลากส่วนไปไซน์10องศา ปึ๊บ3ทีนี้ไอตัวนี้รู้แล้วนะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2ถูกเปล่าเพราะนั้นครูจะเอา6เข้าไปคูณแล้วอย่าลืมมันเป็นลบเอาลบ6เข้าไปคูณนั่นเองลบ6คูณกับ1ส่วน2มีค่าเท่ากับลบ3ถูกไหมลบ6คูณกับไอตัวนี้ก็จะได้อะไรเอ่ยบวก6ไซน์10องศาทั้งหมดอ้าวเริ่มเห็นค่าแล้วตอบได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย10องศาไอ้นี่3ลบ3หายเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับตอนนี้มันเหลือ6ไซน์10องศาส่วนด้วยไซน์10องศาด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมเพราะฉะนั้น มันตัดกันได้ตอบเท่าไหร่ครับตอบ6นั่นเอง เรียบร้อยเพราะฉะนั้นค่าที่ได้ตรงนี้เท่ากับ6แน่นเรียบร้อยนะครับผม